สวัสดีครับผม เหมือนตัวนี้จะมาใหม่ๆนะ โอ้โห ของใหม่เยอะมากครับ กินไม่ทันกันเลยทีเดียว ชีสซี่เบอร์เกอร์ไก่ทอดนะครับ ดูชีสน่าจะฉ่ำน่าดู จัดไปครับผม นี่ครับผมได้มาแล้วนะครับชีสซี่เบอร์เกอร์ไก่ทอดตัวใหม่นะ น่าจะตัวใหม่แหละ ฉีกเลยนะครับ โอ้ ชิ้นยังใหญ่เลยโอ้นะฮะ ช่วงนี้เบอร์เกอร์ก็จะเยอะๆหน่อยครับ เพราะว่าของใหม่เข้ามาเต็มเลย โอ้โห ดูชีส แล้วดูไก่ทอดดิ ชิ้นใหญ่นะ ดูดิ ซอสแบบฉ่ำๆเลย ชีสท่วมๆ หมับ ไปครับผม ขอแบบใหญ่ๆ อุ๊ยขนมปังนุ่มอ่ะ เค็มๆ หวานๆ หอมชีส ซอสก็โอเคครับ อุ้ยเผ็ด มีความเผ็ดนะครับ ก็สไตล์ทั่วไปนะครับ เหมือนที่เรากินบ่อยๆ เนี่ยนะเขาบอกชีสใหม่สูตรเข้มข้น เขาว่าอย่างนั้น มีความเผ็ดด้วยนะครับ ชอบต้องตัดรสได้ดี เฮ้ย กินดีนะ รสชาติ พอดีพอดีนะครับ ไม่ได้อะไรมากเกินไป ชอบขนมปังนะ นุ่ม ชิ้นไก่ทอดใหญ่ ไก่ทอดก็จะดีครับ ไก่ทอดนั่นแหละ มันดูแบบเข้ากัน เป็นเบอร์เกอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมให้อร่อยเลยนะครับ เขาปรุงรสชาติมาดีนะครับ พอดีเป๊ะเลย แต่ก็จะคล้ายๆเดิมครับ ไม่ได้มีอะไรว้าว ชิ้นไก่เต็มแผ่นจริงๆ ไก่ทอดได้กลิ่นของเครื่องเทศด้วยครับ น่าจะเผ็ดจากพริกไทยอ่ะผมว่า ซอสออกมาเลย ต่อเนื่อง ตรงกลางฉ่ำมาก นะครับ ก็เพิ่งเป็นเมนูใหม่ที่เข้ามาได้ 2-3 วันแล้วนะครับ ท่านใดสนใจอยากลองสามารถไปตำกันได้นะครับ ทุกสาขานะครับ ชิลลี่นะครับ อ๋อ ชีสซี่เบอร์เกอร์ไก่ทอด ไปครับ ตรงกลางแน่นๆ เนื้อไก่เต็มปากเต็มคำ อร่อย <coughs>